บ้านหนึ่งนึกคิดเผยปมผิดใจลูกสาวคนโต ไร้การติดต่อหนีออกจากบ้านเกือบแปดเดือน เปิดบ้านหนึ่งนึกคิดเผยปมผิดใจลูกสาวคนโต หลานสามคนไม่เคยเจอหน้า ต้องบอกว่าล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่หนึ่งนึกคิดบุญทอง ก็ได้โพสต์ภาพอวดภาพครอบครัว หลังต้อนรับหลานคนใหม่ แต่กลับไม่มีลูกสาวคนโตกุญแจซอล เรียกได้ว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักกุญแจซอลป่านทอทองบุญทอง อดีตนักแสดงทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ลูกสาวนักแสดงชื่อดังอย่างนึกคิดบุญทอง เป็นนักแสดงและนักร้องชาวไทย ซึ่งกุญแจซอลนั้นมีน้องสาวอีกสองคน คือแจกันปอถักทองบุญทอง และเรด้าประชยาบุญทอง ก่อนที่กุญแจซอลจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วบ้านทั่วเมือง เมื่อเธอนั้นออกจากบ้านโดยไม่ติดต่อกลับมานานถึงเก้าเดือน โดยปัจจุบันกุญแจซอลได้สร้างครอบครัวกับสามีกัปตันนัท และมีลูกสามคนคือน้องเทคออฟ น้องรันเวย์ และน้องเบิร์ธเดย์ ก่อนที่ล่าสุดกุญแจซอลซุ่มตั้งท้องจนคลอดลูกคนที่สาม โดยตั้งชื่อว่าน้องเบิร์ธเดย์ เด็กหญิงวันเกิดเลิศพัฒนาไทย ต้องบอกว่าล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่หนึ่งนึกคิดบุญทอง ก็ได้โพสต์ภาพอวดภาพครอบครัว หลังลูกสาวคนเล็กคลอดหลานคนใหม่ อีกทั้งยังได้โพสต์รูปภาพครอบครัว แต่กลับขาดลูกสาวคนโตกุญแจซอล โดยหนึ่งนึกคิดบุญทองก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยินดีต้อนรับเด็กหญิงเอลียาโบแรง สมาชิกใหม่ของครอบครัว คุณตาป้ายแดง กินนมเสร็จแล้วก็หลับปุ๋ยเลย เจ้าหญิงน้อย เอลียาเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของทุกคนในครอบครัว ช่วงเห่อหลาน เรียกได้ว่าเป็นอีกกรณีที่โด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง เมื่อนางเอกดังอย่างกุญแจซอลป่านทอทองบุญทอง นางเอกลูกสาวของหนึ่งนึกคิดบุญทอง ออกจากบ้านโดยไม่ได้ติดต่อกลับมานานถึงเก้าเดือน ก่อนที่จะให้กำเนิดลูกชายน้องเทคออฟ ต่อมาแม่มุกดาแม่ของนางเอกกุญแจซอลเปิดใจว่า ครอบครัวบุญทองได้ประกาศตัดขาดกับกุญแจซอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สืบเนื่องมาจากกัปตันนัทสามีของนางเอกสาว มีปากเสียงกับพ่อแม่และครอบครัวบุญทองอย่างหนัก ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น และในวันนี้เราจะพามาส่องบ้านที่กุญแจซอลซื้อให้ครอบครัว อยู่ที่คลองสามวากรุงเทพมหานคร มูลค่า แปด ล้าน ที่ซื้อให้แม่เพื่อตอบแทนค่าน้ำนม ก่อนตัดขาดบุพการีตลอดไป โดยเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ประมาณ ห้า ปีแล้ว แถมยังเป็นบ้านที่มีสวนใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้เลยก็ว่าได้